สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน เป็นอย่างไรบ้างคะ อยู่บ้านเด็กๆเหงากันบ้างหรือเปล่า ถ้าเด็กๆเหงา วันนี้ teacher เหมียวจะมาชวนเด็กๆ ไปเป็นนักสำรวจข้างนอกกันค่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปสำรวจข้างนอกกันนะคะ ตาม teacher เหมียวมาเลยค่ะ ว้าว อากาศดีมากๆเลยค่ะ มีนก มีผีเสื้อ มีต้นไม้เต็มไปหมดเลยค่ะ ว้าว ชอบจังเลย อุ๊ย นั่นอะไรอ่ะ เดี๋ยว teacher เหมียวขอไปดูก่อนนะคะ อุ๊ย นี่มันไข่นี่นา แล้วไข่ของใครล่ะคะ
เด็กๆรู้ไหมคะว่าไข่ฟองนี้เป็นไข่ของใครกัน
ถ้าเด็กอยากรู้ เดี๋ยวเราไปตามหาเจ้าของไข่กันนะคะ ว่าใครเป็นเจ้าของไข่ใบนี้นะ ไปกันค่ะ พี่เป็ดจ๋า พี่เป็ดจ๋า ขอถามอะไรหน่อยนะจ๊ะ ไข่ฟองนี้ใช่ของพี่เป็ดหรือเปล่าจ๊ะ
ไม่ใช่จ้ะ ไข่ของฉันเป็นสีขาว
ไม่เป็นไรจ้า ขอบใจนะจ๊ะ เดี๋ยวฉันขอไปตามหาเจ้าของไข่ก่อนนะจ๊ะ พี่ผีเสื้อจ๋า พี่ผีเสื้อจ๋า ฉันขอถามอะไรหน่อยนะจ๊ะ ไข่ฟองนี้ใช่ของพี่ผีเสื้อหรือเปล่าจ๊ะ
ไม่ใช่จ้ะ ไข่ของฉันฟองเล็กมากอยู่บนใบไม้
ไม่เป็นไร ขอบใจจ้า เดี๋ยวฉันขอไปตามหาเจ้าของไข่ก่อนนะจ๊ะ พี่กบจ๋า พี่กบจ๋า ฉันขอถามอะไรหน่อยสิจ๊ะ ไข่ฟองนี้ใช่ของพี่กบหรือเปล่าจ๊ะ
ไม่จ้า ไข่ของฉันฟองเล็กลอยอยู่บนผิวน้ำ
ไม่เป็นไรจ้า ขอบใจนะจ๊ะ เดี๋ยวฉันขอไปตามหาเจ้าของไข่ก่อนนะจ๊ะ เดินทั้งวันยังหาเจ้าของไข่ฟองนี้ไม่เจอเลย ไข่สีน้ำตาล ลักษณะเป็นวงรี เจ้าของไข่คือใครนะ เย้ หาเจ้าของไข่เจอแล้ว เจ้าของไข่ฟองนี้ก็คือ แม่ไก่นี่เอง เด็กๆจำกันได้ไหมคะว่าเด็กๆไปเจอสัตว์อะไรกันมาบ้าง แล้วเด็กๆคนเก่งรู้หรือยังคะว่าใครคือเจ้าของไข่ฟองนี้ เด็กคนเก่งช่วยพาไข่ฟองนี้ไปหาเจ้าของทีนะคะเจ้าของของเขาคือใครนะ และอย่าลืม
ตกแต่งภาพไข่ฟองนี้ให้สวยงามนะคะ
สถานการณ์โควิดยังระบาดอยู่นะคะเด็กๆต้องดูแลตัวเองสวมใส่แมสเป็นประจำและเวลาที่เด็กออกไปข้างนอกต้องสวมใส่แมสและหมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์กันบ่อยๆนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้ว teacher เหมียวขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ